อ๋อ
บรรยายได้ไง
พูดเร็วใส่คนเร็ว ทางมันไม่เรียบ อ่ะบรรยายดีกว่า
ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับที่เชียงรายครับวันนี้วันที่ หนึ่งตุลาคม สองห้าหกเจ็ดเนาะ
อือฮึ
มันมืดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานเนี่ยมืดมากเลยวันนี้ก็มืดตั้งแต่เช้ามา ทีแรกมันก็ตกเบาๆก่อนนะครับ ตอนนี้สิบโมงสี่สิบสี่นาที หนักมากเลย ตามถนนหนทางก็มีน้ำขังเป็นช่วงๆนะครับ
ไฟทองอ่ะ
ตรงไหนที่เป็นหลุมเนี่ยน้ำขังเยอะมาก ดูขนาดไฟกิ่งยังออกครับดูมืดขนาดไหน ไฟกิ่งตามหนทางออกเลย ถ้าตกหนักขนาดนี้ทั้งวันนะสงสัยจะมีโอกาสน้ำท่วมอีกแล้วล่ะ
เอาว่ะ
เนี่ยตอนนี้ก็เราก็ใกล้จะถึง วัดร่องขุ่นแล้วครับ ใกล้ถึงวัดร่องขุ่นแล้ว
เอาเลยแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงวัดร่องขุ่น พอละ